มื้อนี้ก็ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ไอ้ทางช่องปะป๋า อาหมวย Channel ก็กำลังสิเฮ็ดเมนูอาหารเช้า อาหารเช้าควบเที่ยงนะครับอาหารเช้าควบเที่ยงเมนูเฮามื้อนี้ก็ นี่แหละครับเป็นเมนู ไอ้อันนี้ก็ เป็นเมนู สาวฮานอยมักนะครับ สาวฮานอยกินก้อยตับครับลาบงัวลาบดิบครับมื้อนี้ ลาบดิบนี่ก็สิมีสลับจุพร้อมครับ อ่าก็สิมี ไอ้เพียครับมีเพียอ่าอันนี้สลับซอยจุครับอันนี้สาวฮานอยสิกินตัวนี้ ของผมนี่ผมบ่มักกินบ่ค่อยถนัดครับสีลาบอ่าใส่เครื่องใน อ่ามีผักเฮา ครับมีเพีย อันนี้เดี๋ยวเฮาก็ค่อยมาเบิ่งขั้นตอนครับหลังจากที่เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเด้อเฮ็ดเสร็จแล้วก็ ค่อยจะมาเบิ่งขั้นตอนการกินของเฮาอีกครั้งหนึ่งครับเอาพักไปก่อนครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็ขั้นตอนการปรุงอาหารของเราเมนูเฮามื้อนี้ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เมนูเฮาก็นี่แหละครับก็คือสูตรสาวฮานอยเรามักครับ อ่าก้อย สาวฮานอยกินก้อยตับ มื้อนี้บ่เอาตับมาครับมื้อนี้เราเลยเครียดจักหน่อยอยู่ผมบ่กินตับ เนื้อเฮาก็แนะนำนะครับ เนื้อมาจากหาเอาคือกันครับ หาเอาจากพุ่นละหามาจากอุดรครับเนื้อคมครับเนื้อแท้นะ เนื้อแท้อ่าเนื้อคมอุดรตลาดไทยศรีครับ อ่าก้อยนี่ก้อยลาบลาบดิบเฮานี่ล่ะอันนี้ก็มีแจ่วเพียครับ เทิงเพียเทิงบีใส่ครบเบิดครับอันนี้ก็น้ำซุปพอได้ซดอันนี้ก็จุครับนี่สาวฮานอยเราสิกินครับ ผมบ่กินดอกครับก็ ขาดบ่ได้ครับนี่คือครับนี่คือยาฆ่าเชื้อโควิดเฮาครับ <laughs> ยาฆ่าเชื้อโควิด ก็ฝากไปทางเอ่อช่องเอ่ออะไรแห้ง Channel ได้ครับเห็นเลาพุ่นล่ะครับเลาก็ ไปหากินทั้งทงทั้งทา เราได้กินปลา คันฝากไปนะครับเด้อทั้งช่องอะไรแห้ง Channel เฮาคันอยากไอ้ลาบ <laughs> ลาบดิบก็เชิญทางบ้านปลาเก้าเฮาเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อนเด้อนี่ก็ อาหารเสริมสำหรับให้ช่างภาพประจิกเฮานี่ครับ เดี๋ยวผมลองซิมเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ มาแล้วเด้อ อืมอืมอืม เจียวด้วยนะเจียวเจียวเจียวเพียเฮา
อืม
อืมเอา ถามสาวฮานอยแล้วดูเป็นจั่งใดมื้อนี้รสชาติผ่านบ่
อร่อย
<laughs> อร่อย อืมครับอืมครับขาดบ่ได้นะครับนี่ครับฆ่าเชื้อโควิดครับ <laughs> ฆ่าเชื้อโควิดเขาว่า อ้าวครับโอเคครับมาพี่น้องครับเอาช่างภาพ